การเห็นทุกข์มากๆจะทำให้เราเบื่อหน่าย
อานันทะ ดูก่อนอานนท์
แล้วก็ปล่อยวางใจในสิ่งต่างๆที่หลงยึด
ตัวตนเราก็ดี ตัวตนแห่งผู้อื่นก็ดี
ได้เร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้น
ตัวตนแห่งสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ดี
ทำให้พบความอิสระทางใจแต่อาจจะเสียผลประโยชน์หรือว่าความสุขทางกายภายนอกไปบ้าง
ก็มีอยู่แต่กองกระดูกสิ้นด้วยกันเสมอกันทุกตัวคน และตัวสัตว์
ในทางธรรมนั้นบุคคลใดเห็นทุกข์มากบุคคลนั้นคือผู้โชคดีในแดนธรรม
จะหาสิ่งใดเป็นแก้วเป็นเงิน เป็นเพชรเป็นทอง แต่ศักดิ์สิทธิ์ก็หาไม่ได้
เพราะธรรมแท้ๆคืออริยสัจสี่นั้นขึ้นต้นด้วย
จะหาเอาอันใด
คำว่าทุกข์ก่อน
เป็นตัวเป็นตน
บุคคลใดเห็นทุกข์
เป็นจิตเป็นเจตสิกแห่งบุคคลอื่น
บุคคลนั้นเห็นธรรม
สักอันหนึ่งก็ไม่มี
พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้
ล้วนเป็นอนัตตา
และบุคคลใดเห็นธรรม
หาแก่นสารมิได้
บุคคลนั้นเห็นเราตถาคตเจ้า
บุคคลหญิงชาย
คือในทางจิตใจแล้ว
คฤหัสถ์นักบวชทั้งหลาย
ทางเส้นเนี้ย
ความพิจารณาเห็นแจ้งชัดในรูปนามจิตเจตสิก
จะเริ่มต้นด้วยทุกข์ก่อน เพื่อจะได้เข้าสู่ความพ้นทุกข์
โดยเป็นอนัตตาดังนี้แล้ว
หากว่าเราไม่รู้ทุกข์
ก็จักมีอานิสงส์
เราจะเบื่อทุกข์แล้วก็ออกจากทุกข์ได้ยังไง
ไม่มีส่วนที่จะพึงประมาณได้
ทางเส้นนี้อย่าท้อถอยต้องอดทนให้มากๆต่อทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้น
เหมือนดังสุภัททสามเณร
แม้จะทุกข์มากแค่ไหนก็พยายามทนให้ได้
ท่านพิจารณาแต่คำว่า อัฐิ
ใช้ขันติใช้เมตตาใช้การอภัย
มิญชัง เยื่อในกระดูกเท่านั้น
แล้วใจของเราก็จะหมดทุกข์
ท่านถือเอาอัฐิกับสัญญารบกวนเป็นผสม
อภัยให้ได้ทำใจให้ได้
ก็ผ่องใสรุ่งเรือง
พยายามชนะจิตโลภโกรธหลงของตัวเองให้ได้
เห็นแจ้งในร่างกายของตน จนได้บรรลุธรรมวิเศษ